เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Mitsubishi Lancer ครับปี 2005 เครื่องดีความร้อนปกติเกียร์ดีครับไม่มีกระตุก เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นภาษี 66 ตัวรถเดิมๆพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ สีสันเดิมๆบางๆรอบคัน เครื่อง 4G93 โบด้วยนะครับ ลงเล่มเรียบร้อย สวยๆใสๆครับ พร้อมซิ่ง พร้อมเที่ยวได้เลย รถปี 2005 ครับ ขายแค่ 59,000 บาทเท่านั้นเอง สุดคุ้ม ภายในก็ยังสวยสภาพดีเหมือนใหม่ เบาะไม่ขาดไม่โทรม เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เบาะสวยสภาพดีทั้งหน้าทั้งหลังเลย ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มีรถสวยๆถูกๆไปเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ห้องเครื่องเดิมๆเช่นกันนะครับ คันหน้าตะเข็บซ้ายขวาซุ้มโช้คไม่มีรอยชน พิกัดดูรถอยู่หนองจอกครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ